ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสรุปนะครับ สิ่งที่พลาดนะครับ หรือว่าสิ่งที่ควรจะทำนะครับใน เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ นะฮะไม่รู้ว่ากิจกรรมในแต่ละช่วงของทุกคนที่มาเล่นเนี่ยจะตรงกันไหม แต่ว่าอันนี้จะเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็จะมาสรุปให้ฟังว่าแต่ละการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีผลกระทบยังไงได้บ้างนะครับ เวลาเราปั้นตัวละครทำของฟาร์มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ละช่วงมันมีผลยังไงนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางให้หลาย ๆ คนได้ อันดับแรกนะครับ เรื่องของการรีตัวละครนะ ซึ่งผมเนี่ยรีมาแล้ว สอง ครั้งนะฮะ ในช่วงแรกประมาณ สามถึงสี่ วันแรกเนี่ย ผมรีน้องเหรียญนะครับ หรือน้อง เนี่ย เลียนเนี่ยนะครับ รีตัวนี้ไปนะครับ มีผลกระทบค่อนข้างเยอะ นะฮะ อันนี้คือข้อแรกนะ ผลกระทบเยอะยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู อันดับแรกคือ ถ้าหากว่าสมมุติใครเนี่ยที่ไม่มีตัวละครตัว แมสไซอานะ ที่เป็นตัว damage ธาตุแสงนะครับ แบบผมเนี่ย ก็คือผลกระทบค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าใครมีแมสไซอาคือปั้นแมสไซอาแทนเล่นได้เลย แต่เกิดว่าคนที่ไม่ได้เล่นแมสไซอาอย่างผมเนี่ย นะครับ ที่ไม่ได้รีหาเนี่ย ผลกระทบอย่างแรกเลยนะ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ dungeon นะครับ เรื่องของ dungeon ตรงนี้ อ่า อันนี้เป็นกิจกรรมที่เข้ามาไม่รู้ว่าอันนี้จะรีเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ อย่างตอนช่วงแรกจะเป็นกิจกรรมที่เป็นทอยลูกเต๋าเนาะ แล้วก็ผ่านมาสักพักหนึ่งก็เป็นรถไฟนะครับ ถามว่ามีผลยังไงนะครับ คือด่านนี้เนี่ยเขาให้ลงได้แต่ monster ธาตุน้ำมืดแล้วก็แสงตามนี้เลยนะครับ ยกเว้นสองตัวนี้นะครับ เฟย่ากับน้องเหรียญ ครับ ซึ่งมอนจะเป็นมอนที่มีประมาณ สี่ถึงห้า ตัว กลายเป็นว่าผมเนี่ยไม่มี damage หมู่ ถามว่าผมรีไปปั้นตัวไหนนะ ผมรีมาปั้นตัวนี้ น้อง อ่า ไม่มีให้ดู อ่า อันนี้มัน มันห้ามไว้ ผมรีมาปั้น อ่า น้อง หัวชมพูนะครับ เพื่อไปลงโดกิโดกินะ แล้วก็ ไม่มีตัวเล่นด่านนี้ ครับ เพราะว่าน้องเหรียญผมมัน แค่สี่ดาวนะครับ อันนี้คือผมกำลังจะปั้นน้องเหรียญกลับมานะครับ มันเป็นหมู่หมดเลย แล้วถามว่าสิ่งที่เราได้จากตรงนี้คืออะไร มันคือทรัพยากรที่ทำให้อัพตัวละครนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงกล่องพวกนี้แหละนะครับ แทนที่เราจะเอา เอา stamina เราไปฟาร์มนะครับ เราเปิดกล่องนี้ได้ทีละห้าอันเลย สีม่วง สีทองอย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหม มันได้เยอะมาก เราฟาร์มแบบเป็นร้อยอ่ะ ได้เท่ากับวันนี้ประมาณสองกล่องอ่ะ นะครับ เพราะงั้นเนี่ย สำคัญนะครับ ผมก็เลยต้องกลับมาปั้นน้องเหรียญใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วถามว่าน้องเหรียญปั้นไปปั้นไปแล้วเก็บเอาไว้ดีไหมดีนะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราไม่มีตัว damage หมู่ที่เป็นธาตุไฟนะ มีแต่ผมมีตอนนี้มีแค่น้องอ่านี่นะครับ น้องลิโมชานะครับ ที่เป็นธาตุลมแล้วกันเนาะเรียกว่าธาตุลมธาตุลม damage หมู่ได้หนึ่งตัวก็หมู่แหละ เดี่ยวได้หมู่ได้เนาะแล้วก็อ่าน้องเหรียญกำลังจะปั้นขึ้นมานะครับ ปั้นให้ดูเลยปึ๊บขึ้น อันนี้คือผมแบบอ่าเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไว้นะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีของพอดีนะครับ ประมาณนี้อ่าแล้วก็ส่วนเรื่อง set item เนี่ยก็จะใช้เซตตัวเดียว แล้วก็อ่าเซตเอาไว้ สามารถเซตไว้ตรงนี้ได้นะครับ บันทึกไว้แล้วก็ปั้นตัว damage แบบให้สูงที่สุดเลยโหดที่สุดแล้วก็เอามาโอนย้ายนะครับ โอนย้ายแบบนี้ได้ปึ๊บสมมติผมทำ set damage ไว้ตรงตัวนี้ ตัวนี้ผมก็เลือกใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปลงด่านนู้นด่านนี้อย่างเงี้ยสลับตัวกัน ก็คือผมเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ถามว่าตอนนี้ ไอ ดี ผมมีพลาดยังไงได้บ้างนะครับ จะมาแชร์ให้ฟัง อันดับแรกนะ ที่ผมบอกว่ารีน้องเหรียญไปเนี่ย กลายเป็นว่าเรื่องของ พี วี พี นะครับ ถามว่า พี วี พี มันมันแย่ขนาดนั้นไหมก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะครับ คือด้วยความที่เราไม่มีน้องเหรียญใช่ไหม จากที่เราจะตีคนที่ระดับสูงๆได้เนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าเราต้องไปตีระดับนี้แทน ถามว่าต่างกันมากไหมไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าข้อแรกคือเราถ้าเราตีแล้วชนะเนี่ย อย่างน้อยเราก็ได้พวกกล่อง พวกของแบบเนี้ยนะครับจึ๊บแบบเนี้ยได้อย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตีคนที่อ่าแต้มสูงเนี่ย เราก็มีโอกาสที่แบบ rank เราจะขึ้นไปไว แล้วเราก็ได้แบบพวกของพวกเนี้ยได้มากขึ้นด้วย โดยที่ไม่ต้องใช้ตั๋วเยอะนะครับ แล้วถามว่าตัวตัวพวกเนี้ยซื้อเก็บไว้ดีไหมอ่าสำหรับคนที่เล่นพวก พี วี พี พวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักนะ มีทีมมีอะไรเงี้ยผมว่าซื้อไว้ดีดีอยู่นะ แบบพอใกล้ๆรีอย่างเงี้ยนะครับ เหลือสามวันหรือเหลือสามชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วมันจะรีอย่างเงี้ยเราก็มาปั๊มแบบให้แต้มมันอุ๊ยขาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอามาตีตีตีเก็บแต้มขึ้นได้ เวลาเราเวลาเราจะเขาเรียกว่าอะไรใกล้จะรีแล้วแบบแต้มเราขาดอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยผมแต้มสองพันหนึ่งใช่ไหมแล้วมาดูรางวัลเนาะรางวัลมันต้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยขึ้นเท่าไหร่แต้มเท่าไหร่อย่างเงี้ยดูดูแต้มตรงนี้ได้ อย่างตอนนี้ผมสองพันหนึ่ง สองพันสองขึ้นแพลตินัมอย่างเงี้ย แล้วเราจะได้เพชรมากขึ้นนะครับ ได้ของมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ไปตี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 ไปกดตอนช่วงสามชั่วโมงสุดท้ายอย่างเงี้ยหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายอย่างเงี้ยก็มากดได้นะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งเรื่อง พอไม่มีน้องเหรียญปุ๊บ พี วี พี ผมไม่มีตัว damage หมู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรา พี วี พี ไปอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะสมมติสมมตินะ ผม พี วี พี ปุ๊บจัดทีมสี่คน ผมสามารถจัดทีมเป็นแบบ speed นะครับ เป็นแบบอ่า อ่ะเอาน้องลิลลี่เปิดเป็นตัว speed นะเร่ง speed เอาเฟย่ามา buff damage เอาตัวนี้มาลด debuff แล้วก็น้องเหรียญ ulti ปุ้ม หายไปสองตัวสามตัวสี่ตัวได้เลยนะครับ มันแรงมาก ก็เลยกลายเป็นว่า combo น้องเหรียญต้นเกมนะใน พี วี พี เล่นง่ายนะครับทำ speed ให้สูงทำ damage ให้สูง แค่นั้นจบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะฮะก็คือ speed ทีม พี วี พี จบไป อย่างที่บอกอีกอันหนึงก็คือเรื่องของการการลงนี่รถไฟนะครับ กิจกรรมตรงนี้ ก็คือจากที่เรามีน้องเหรียญตีหมู่ง่ายๆ ได้ของง่ายๆ ตรงเนี้ยก็หมดไป อันนี้คืออีกหนึ่งข้อนะครับ อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการฟาร์มนะครับ ถามว่าแบบน้องเหรียญสามารถตีด่านเทอร์มิตอนได้ไหมก็ตีได้นะครับ เพราะว่าพี่แกเป็นตัวธาตุลมนะ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งเหมือนตัวแบบ meta นะครับ ถามว่าไม่เก่งนี่คือไม่เก่งยังไง คือ damage อาจจะช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราปั้นที่ทีมหลักปั้นน้องเหรียญแล้วก็ตัว support ให้มันแบบของแน่นๆ ยืนถึกๆเนี่ยมันก็พอเล่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบมันเล่นไม่ได้เลยนะ เพราะงั้นเนี่ยน้องเหรียญมีผลต่อเกมในช่วงต้นเกมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะ เจ็ด วันแรกนะครับ ต่อไปนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่ผมรีน้องเหรียญมาเพื่อปั้นตัวนี้นะครับ ตัวปืนธาตุมืดนะครับ ผมเนี่ยอย่างที่อ่าเขาเล่นกันนะครับ ตัวนี้ผมปั้นตัวนี้มาปั้นสุดเลยนะแบบเซต damage ก็คือใส่ตัวนี้หมดเลย แล้วก็เรื่องของ shell เรื่องของอ่าศักยภาพก็คือปั้นสุดเกือบหมดเลยยกเว้น skill หนึ่งนะครับ ที่เหลือ up เต็มเกือบหมดละนะครับ ปั้นตรงนี้สุดเพื่อมาตีด่านเทอร์เมตอน แต่ว่าอ่าเรื่องที่ว่า item ผมอ่ะมันยังไม่ไม่ไหวนะครับ แล้วก็พวกตัว speed ตัวอะไรเงี้ย มันยังของไม่แน่นนะครับ ตัวเร่งตัวลิลลี่ตัวอะไรเงี้ยนะครับ ของยังไม่แน่นมาก ก็เลยทำให้ทีมไม่ค่อยตาย ก็เลยยังตีไม่ไหวนะ แต่ก็ฟาร์มแค่ด่านตรงนี้อีกหน่อยนึงนะครับ ฟาร์มของให้ขึ้นอีกหน่อยนึงก็คือชนะได้ แต่ผมเนี่ย ดันอยู่ๆเล่นมาได้ประมาณ สองสาม วันวันที่สามเนี่ย ก็คือผมลิงก์แต่ประมาณวันที่สี่ใช่ไหมสี่ห้าหกแล้ววันที่เจ็ดเนี่ย อยู่ๆผมอยากเล่นทีมทีม DoT นะครับ กลายเป็นว่าผมรีตัวเมื่อกี้ตัวปืนนะ มามาปั้นน้องทีม DoT เล่นนะครับ ก็คืออยากเล่นตัวเนี้ย แล้วก็มาเล่นอันนี้แทนกลายเป็นว่า ด้วยความที่พอเรารีเปลี่ยนเป็นทีม DoT ปุ๊บเนี่ย ทีม DoT มันเป็นทีมเฉพาะ แล้วเราปั้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปั้นทีม DoT ขึ้นมาใหม่ ต้องโยกของพวกตัว support ตัวอื่น อย่างตัวนี้ลิลลี่ตัวนี้อะไรเงี้ย มาหาค่า action ค่าอะไรอย่างนี้ใหม่ปุ๊บกลายเป็นว่าทีมอ่อนกว่าทีมทีมเดิมอีกนะครับ แบบเราไม่ได้ของแบบมีเยอะขนาดนั้นจนที่จนมาปั้นทีมรองทีมอะไรอย่างนี้ได้ กลายเป็นว่าตอนเนี้ยผมมีทีมไว้ตีได้แค่โดกิโดกิตัวเดียวนะครับ เออ มันอย่างนั้นเลย ตีได้แค่โดกิโดกิ แล้วก็เป็นโดกิโดกิระดับนรกหนึ่งด้วยนะครับ แล้วถามว่าตอนนี้พังไหม ไม่ถึงกับพังนะครับ ถ้าผมไม่มีโดกิโดกิก็คือเรียบร้อย แล้วผมผมรีตัวนั้นมาเพื่อมาปั้นตัวนี้นะฮะ ถามว่าตัวเนี้ยมันเก่งไหมเก่ง เอามาทำอะไรได้นะครับ ปั้นตัวนี้เพื่ออะไรนะครับ จาก rate ที่เพิ่งมาใช่ไหม จะได้มีตัวนี้กับตัวผู้ชาย เดี๋ยวนะ ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชายตัวนี้นะฮะ ถามว่าตัวนั้นผมรีเพื่อมาปั้นแล้วเอาไปทำอะไรได้ ตัวนั้นเนี่ยจะได้เรื่องของ พี วี พี นะครับ เวลาเรา พี วี พี ใช่ไหมอ่ะผมเล่นให้ดู นิดนึง เก่งไหมครับ ของประมาณนี้นะ คีหกสิบ คี damage บวกหลังร้อย ร้อยห้านะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นหกดาวเนาะ แล้วก็เลเวลสิบเองนะ ไม่ได้เยอะอะไรมาก ศักยภาพไม่ได้อัพอะไรเลยนะ นะครับ แล้วก็นี่สัตว์เลี้ยงนะครับ จะเป็นแบบนี้ ก็คือโอเคอยู่นะ ตัวนี้ข้อดีคือพี่แกเป็นตัวตอบโต้ได้ดีมาก แต่ข้อเสียคือต้องทำ critical อย่างน้อย แปดสิบ ขึ้นไป ร้อยได้ยิ่งดีนะครับ ต้องทำคีย์แบบ ต้องทำแบบตรงเนี้ย status ให้เป็นคีย์ร้อยเลยนะครับ ถ้าจะเล่นทีมแบบเคาน์เตอร์นะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นทีมเป็นทีม speed ก็ ก็ทำคีย์ร้อยเหมือนกันนะครับ เล่นได้ทั้ง speed ทั้งเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์คือยังไง ก็คือน้องจะมี passive ตรงที่ว่าเวลาน้องโดนตีจนถึงแบบขั้นตายอ่ะ น้องจะติดอมตะนะครับ จะเป็นอมตะ แล้วก็โจมตีสวนกลับตัวที่ตีมานะฮะ อ่า เดี๋ยวผมลองให้ดูรอบหนึ่ง เมื่อกี้ใส่ของอะไรแล้วเนาะ ไป test นะครับ test ตัวง่ายๆแล้วกันเนาะ แต่ว่าขอให้ตัวเขามี damage หน่อยแล้วกันจะได้เห็นภาพ ตัวนี้ก็ได้ โอ้โห ตัวนี้ของ full แล้วเนี่ย ตีผมน่าจะหายเลย ปึ๊บ ทีมนี้ ลองทีมนี้แล้วกัน ไม่รู้สู้ไหวไหมนะครับ ปึ๊บ ลองดูให้ดูตาหนึ่ง แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะติดตรงที่ว่า อ่า ทีมเราจะตายไง อ่า ตีนี้ก็ได้ ห้าดาว แต่ แต่เขาก็แรงอยู่มีสอง damage นะครับ จะได้เห็นว่าตัวเมื่อกี้มันเป็นยังไง แล้วผมจะอธิบายฟังว่าข้อเสียคือยังไง อุ๊ย เขามีตัวกันตายด้วยอะ น่าจะยากอะไรอย่างเงี้ย ทีมนี้ผมจะเล่นเป็น อ่า เรียกว่าอะไรดี เป็นทีมนี้แล้วกันนะครับ เป็นทีมเคาน์เตอร์แล้วกัน ไม่เอา speed นะครับ ถ้า speed ก็จะเอาเป็นตัว ตัวเร่งเกจ ตัวลดเกจมาเนาะ ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว เรายังนำอยู่เหรอ ไม่เป็นไร งั้นผมเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะให้ดู passive ของน้องเฉยๆเอามาเอามาเฝ้าเฝ้าแบบเฝ้า พี วี พี ตรงนี้ได้นะครับ buff ก็ buff ถึกดีไหม เป็น buff damage แล้วกันเนาะ จะได้เห็นผลปึ๊บ อ่า อันนี้ผมจะเล่นอย่างนี้นะปึ๊บ เขาตีมาเดี๋ยวดูน้องนะเวลาโดนตีอ้าวได้เล่นก่อน <laughs> อ่ะ ตีไปก่อนแล้วกัน ตีตัวนี้ damage พอไม่กี่ร้อยมันเป็นยังไงอูกระตุก มันจะไม่แรงนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ item เขาไม่แรงนะ ไม่ใช่อะไรนะ item เขาไม่แรง เราถึงจะตีสบายนะ อันนี้ผมแบบพยายามให้เขาเล่นเล่นตีเราแล้วนะอ่ะเราดูน้องเหรียญตีมาปุ๊บ ตุ่มครึ่งหลอด ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ตี <laughs> มันเป็นยังไง คือแบบมันพลังงานไม่พอหรือว่ายังไง ผมจะพยายามตีเปียย่าเขานะ ให้เขาได้เล่น เพราะว่าจะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาได้เปิดเนี่ย มันจะเป็นยังไง เออ น้องใกล้ตายละ ตีมา ให้เขาตีมา โอ้ถ้าน้องตีอย่างนี้ก็เลือดไม่หมดดิ ดูดิฮิวมา อ่ะ ผมตีจะตายเนี่ยล่อจนจะตายแล้ว ผมรอน้องเหรียญเขาอยู่ อ่า skill มาใส่ตัวไหน อ๋อ ใส่ตัว ใส่ตัว support เรา โอเค โอ้โห ตีจนตัวตัวล่อตายแล้ว <laughs> อะ แปลว่าของเขาไม่ full เลยนะ เออ ดูดิ ดูทีมเขาดิ ไม่ full เลย ผมตีธรรมดาจนจะแพ้แล้วนะ ตีมา ไม่ ulti โอเค คุณพี่ ผมล่อจนจะตายแล้วนะ ผมต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย โอ้โห คุณพี่เอ้ย กว่าจะได้เล่น โอ้จนชนะ <laughs> โอ้ย จะมารีวิวทีม ไม่ได้รีวิว <laughs> อ่ะ ตัวตัวใหม่แล้วกัน ทีมใหม่แล้วกัน คือแม้ไซอาร์มันจะไม่เห็นภาพไงเอาตัวนี้ก็ได้เนาะ ทีมนี้น่าจะได้ อ่ะ ขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ปึ๊บ ชึบ อ่า อันนี้ อันนี้เดี๋ยวขอรีวิวไปทีละขั้นนะครับ อ่า ทีมประมาณนี้ ก็ได้ โอเค เขาน่า เขาน่าจะมีโอกาสได้เปิดก่อนอยู่แล้ว เพราะงั้นก็ไม่เป็นไร ชึบ อันนี้น่าต้องเก็บตัวปืนก่อนนะ ตัวปืนเขาน่าจะแรง ทีมผมน่าจะหายวับเลยอะงั้นก็ต้องเพิ่ม buff ให้หน่อยแล้วกัน กันตาย ตึ๊บไอ้ทีมเขาไม่ไม่กด skill ไม่กด skill แฮะ อ่านตีไปเลย ดูนะ ตุ่มหมื่นห้า แรงไหม ไม่แรงนะ อืม ไม่ได้แรงอะไรเลย เฮ้ย เดี๋ยวทีมนี้ เดี๋ยวนะ ทีมนี้อุตส่าห์ให้เปิด ก็ชนะไม่ได้นะ ข้อดีคือตัวน้องเนี่ยเป็นตัวที่บางที่สุด แต่น้องจะไม่ตายนะครับ รอรอปืน ulti มา เอื้อ โหตัวนี้ buff ที่หลังเหรอ ปืน โหตัวปืนเขาเบามากเลยอ่ะ ทีมเขาแบบ ทีมเขาดูไม่แรงเลยอ่ะ แล้วตัวฮิวผมเนี่ยตาย ตัวฮิวผมตีตายเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ย damage ไม่แรงเลย สงสัยแบบไม่ได้นี่แหละทุกคน อ่ะ ตีตี ตัวปืนเขามันไม่โฟกัสอะ ไม่โฟกัสเลยอะ อ่ะผม auto เลย ฮิว ปืน ulti หรือยัง ตาย โอ้โห ผมละท้อ นี่ผมคิดว่าทีมเขาจะแบบ จะจะเร็วนะเนี่ย เออ จะเร็วกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะต้องตีทีมแบบหนาๆหน่อย แต่คือถ้าเกิดว่าโดน damage น้องจะไม่ตายแน่นอน หมื่นเจ็ด เห็นปะแรงไม่แรงเลย หมื่นเจ็ด คือมันอย่างน้อยมันต้อง สองหมื่นห้าพัน ขึ้นแล้วอะ เนี่ย แต่ว่าด้วยความที่เลเวลน้องแค่สิบอะเนาะ แล้วก็คีย์ไม่ร้อย มันก็จะแค่นี้แหละ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไหนๆก็ไอ้นี่แหละ เอาง่ายๆนะครับ ก็คือว่าอธิบายฟังดีกว่า คือถ้าถ้าน้อง อุ้ยทีมนี้น่าน่าลอง อีกรอบหนึ่งแล้วกัน มา ทีมนี้น่าลอง อ่ะ ผมจะลองกับแมสไซอาเลยนะครับ มันก็สู้ไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเขาได้เปิดก่อน แต่ผมอยากให้เห็นแบบ passive ของน้องไง เออ เปิดก่อนไหม อ่ะ เขาได้เปิดก่อน ตามภาพ ปึ๊บ ลด แล้วเขาก็ตู้ม ทีมเราก็จะหาย แต่ว่าน้องจะไม่ตาย นะฮะ แล้วน้องก็จะสวนกลับ เปิด ตุ้ม โอ้โห เห็นปะ อ้าว ตาย ตายได้ไง โดนปิดเหรอ โดนปิด passive เหรอ หรือว่ายังไง อ้าว โดนปิด passive เหรอ ขออนุญาตเช็คนะ คือตัวน้องเนี่ย ตัวเนี้ย ตรง passive เนี่ย ก็คือเห็นไหม เมื่อน้องกำลังจะตาย น้องจะได้เนี่ย soul board นะ ก็คือให้ตัวเองหนึ่ง turn ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เลือดไม่ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ก็คือเหลือเลือดได้น้อยสุดก็คือหนึ่ง หนึ่งปุ๊บก็จะเป็นอมตะ จนวนถึง turn น้องปุ๊บอีกรอบหนึ่ง buff จะหายไป แต่ว่าไม่รู้เมื่อกี้ตายเพราะอะไรนะครับ น่า น่าจะเป็นไอ้ของแมสไซอาร์ของน้องน้องคอร์สเปล่า เออ ผม ผมไม่ชัวร์นะ ว่าเมื่อกี้โดนอะไร โดนอะไรถึงได้ตายเลย หรือว่าเป็น damage ไม่ดิ มัน มันเป็น turn หนึ่งอยู่แล้ว อ่า ประมาณนี้ ก็คือผมปั้นน้องมาเอาไว้ทำอะไร ตัวเนี้ยจะมาไว้เฝ้า พี วี พี เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ อ่า ตีบอสตรงนี้ ตีบอสตรงนี้นะ ตีบอสเดี่ยวๆเนี่ย ตรงเนี้ยค่อนข้างแรงนะ คือตีฮิตหนึ่งประมาณห้าหมื่นติดคีย์อ่ะ ผมลองละ แล้วก็ด้วยความที่บอส อ่า ไม่รู้ว่าเป็นธาตุอะไรผมไม่ชัวร์ แต่ว่าผมเอามาตีแล้วอ่ะ ตีโหดเหมือนกันนะ แล้วก็สามารถใช้ตัวนี้ ตัว ตัวเนี้ยนะครับ น้องตัวชมพูมาตี ตีก็ได้ เออ ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ ถ้าหากว่าเล่นสายแบบ damage อะ จริงๆตัวเนี้ยจะค่อนข้างดี แล้วก็ skill cooldown น้อย พออัพเต็มเนี่ย skill จะเหลือสาม turn แล้วก็ถ้าใส่ตัวลด cooldown อะไรอย่างงี้ด้วย น้องจะใช้ skill ได้บ่อยนะฮะ อืม แล้วก็ damage buff โหดมาก ถ้าอัพเต็มคือตีบอสแรงมาก ทำคีร้อยอย่างเงี้ย buff น้องจะโหดมาก อีกด่านหนึ่งที่ ที่เหมาะก็คือด่านนี้ เรื่องของตีกิจกรรม อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตึ๊บ โรงมายาครับ โรงมายา คือโรงมายาเนี่ย ไอตัวที่เรา ที่เราได้ตีเนี่ย มันจะเป็นธาตุน้ำ ใช่ไหม แล้วธาตุน้ำมันจะแพ้ธาตุลม เออ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวน้องเนี่ยจะทำ damage เดี่ยวได้แรงมาก แล้วบอสเป็นตัวเดี่ยว น้องก็เลยกลายเป็นตัวที่ตีโรงมายาได้ ตีบอสกิลได้ เอาไปเฝ้า พี วี พี เป็นทีป้องกันได้นะครับ ตัวน้อง อ่า ผมก็เลยปั้นมา แต่ว่าทางที่ดีคือจะต้องอัพ skill ให้น้องหน่อย skill นี้ แล้วก็ passive ได้ก็ดีนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเนี้ยจะมาไว้ทำสามอย่างเนี้ยหลักๆเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวเนี้ย ใครที่จะสุ่มได้มาตัวนี้ ตัวเนี้ยเอาไปลงเทโรเมตอนได้ ไป พี วี พี ได้นะครับ ถ้าลง พี วี พี เล่นกับพวกทีม drop ทีมอะไรอย่างเงี้ย ทีม debuff ทีม ซี ซี ได้นะฮะ แล้วตัวนี้เป็นตัวเปิด ตัวเปิดตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็ได้ได้หมดเลยนะครับ เออ เล่นกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเล่นเป็นตัวเปิดก็คือเอาไปลด ลดต้าน ลด attack boss อย่างเดียวก็ได้นะฮะ มี มีลด defense ด้วย มี คือ คือมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องการ แต่ไม่มีเพิ่ม damage ให้บอสนะ เออ แค่นั้นแหละนะครับ เอาไปไว้เล่น เล่นกับพวก มาเวล พวกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ นี่คือ สิ่งที่ผมทำพลาด ถามว่าที่ผมอัพพลาดตอนนี้คือตัวตัวหลักที่ผมจะมาเล่นตอนนี้ก็คือเป็นน้อง ริโมชาตัวเดียวเป็นตัว damage หลัก สิ่งที่น้องทำได้ตอนนี้เลยนะ อย่างเดียวสองอย่างคือลงลงมายาได้ ลงมายาจะได้เรื่องของอะไร นี่ครับ อัพดาวของอัพดาวแล้วก็เลเวล นะฮะ อืมแล้วก็ อ่า ลงนี่ โดกิโดกิ ก็คือ ฟาร์มของสาย support สาย speed ได้ แล้วก็ อัพลงมายา นะครับ ได้ สองอย่างหลักๆ แล้วก็สามารถลงอันนี้ได้ไหม คิดว่าได้ ก็อาจจะได้ใช้ทดแทนไปก่อนนะครับ ตีหนืดนิดนึงนะ แต่ก็พอลงได้ ส่วนอันอื่นเนี่ย ก็คือยาก ยากแหละ ส่วนในฟาร์มพวกเนี้ยก็ได้บางด่าน นะครับ ข้อพอดูถูกไทยได้ เออ ถามว่าพังเยอะไหมไม่มาก เออ ก็คือแบบพังไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่เรียกว่าพังนะ เรียกว่าแบบ เราอาจจะช้าหน่อย วิธีการแก้ก็คือว่า ค่อยๆซ่อมทีละจุดนะครับ พยายามหาตัวเล่นทุกด่านให้ได้ แล้วก็ค่อยๆปั้น support ตามมา เออ อย่างตอนเนี้ยผมมีตัวนี้อยู่ อ่า มีตัวตีบอส ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ตีบอสเดียวได้ นะครับ มีทีมแค่นั้น มี support ทีมหลัก มี heal นะครับ มี debuff อ่า มี support แล้ว แต่ support ของประมาณยังไม่แข็งมาก ก็เลยกลายเป็นว่า ดันที่เราลงได้ตอนเนี้ย จะมีดันนี้ อ่า ดันนี้ ดันโดกิโดกิ ส่วนตัวเริ่มตอนตอนนี้ยังลงไม่ได้ เพราะว่าตัวไม่มีนะครับ ผมจะต้องปั้นตัวน้องเหรียญมา ปั้นน้องเหรียญนะครับ ตอนนี้เลเวลหนึ่งอยู่ยังสู้ยาก ต้องเลเวลสักสามสิบสี่สิบขึ้นไป แล้วก็ทำของให้ full หน่อย แต่ว่าใช้เซตเป็นของเซตเดียวกับตรงนี้ได้ สลับกันได้นะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวฟาร์มเวลน้องเหรียญตามมาวิธีแก้นะ ฟาร์มเวลน้องเหรียญตามมาให้ถึงสักประมาณสี่สิบอย่างเงี้ย อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็ค่อยๆมาทำพวกตัว sup ตัว support เนี่ย ตัว support ต่างๆเนี่ยทำไว้สักห้าดาว เลเวลสักสี่สิบขึ้นไป หรือ level max ไว้ก่อนก็ได้ พวกตัวปั้นหกดาวเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัว damage ตัวเนี้ย น้องเหรียญตัวเนี้ยหกดาวเห็นปะ อ่า อย่างนี้ได้ นะครับ เออ ปั้นน้องเหรียญเสร็จ ผมก็จะมาทำตัว support ไว้ก่อนนะครับ พวกตัวเนี้ย ปั้นขึ้นมาห้าดาวเต็มนะครับ ทำของไว้ให้ ไม่ต้องของสุดก็ได้นะ แต่เวลาเราฟาร์มของที่ไม่ต้องการจาก จากเซตหลักตัวเนี้ย ก็มาทำตัวรองไว้รอ นะครับ เออ ช่วงนี้ก็จะฟาร์มแค่ระดับ ระดับพวกนรกเริ่มต้นหรือไม่ก็ฝันร้ายไปปลายไว้ก่อน นะครับ ข้อเสียคือจะช้ากว่าคนอื่นเขานิดนึง แต่ว่า เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาตั้งหลักได้นะครับ เดี๋ยวเข้าตามๆเข้าไป สุดท้ายของจะไปสุด สุดเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่ว่าใครดวงดีไม่ดีเท่านั้นเอง เออ แล้วก็สลับมาฟาร์มสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงตอนนี้เพิ่งจะเปิดนะ ผมเพิ่งเลเวลสี่สิบเนี่ย ก็ตามตามมาละ เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงค่อยไปฟาร์มทีหลังนะฮะ ตอนนี้ก็ใช้สัตว์เลี้ยงแบบสีทองไปก่อน ตอนเนี้ยใช้แค่สีทอง ตัวสีแดงได้มานิดหน่อยๆ ยังแบบทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เห็นปะ ได้มานิดเดียวเอง เออ ถ้าหากว่าทีมใครที่แบบว่าพี่ผมรีน้องเหรียญไปหรือว่าอะไรเงี้ย แนะนำว่าน้องเหรียญไม่ต้องรีก็ได้ครับ เก็บไว้ทำเก็บไว้เล่นกิจกรรมไปก่อน จนกว่าเราจะมีพวกตัวหกดาวเนี่ย หกดาวประมาณแบบต่ำๆห้าหกตัว จริงๆควรจะแปดตัวขึ้นไปนะ เออ ควรจะเราควรจะมี damage หมู่ damage เดียวเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีแมสไซอาร์ก็คือจบ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแมสไซอาร์แบบผมเนี่ย เราก็ต้องปั้นตัว damage ที่มันหลากหลายอ่ะ เออ อย่างน้องเหรียญเงี้ย ตัว damage หมู่ก็อื่นๆก็ต้องหา เออ แต่พวก เอ เอส อาร์ อย่างเงี้ยมันก็ปั้นเล่นได้นะครับ แต่ว่าของตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราควรจะโฟกัสก็คือด่านที่มันให้ทรัพยากรเราก่อน เออ อย่างโรงมายา รถไฟอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้พวกเนี้ยที่เหลือเรามาตามเก็บทีหลังได้ อันนี้ก็เพิ่งเปิด เนี่ยผมเพิ่งเวลสี่สิบวันนี้เลย ก็เพิ่งเปิดเหมือนกันนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า หลังจากที่เราเริ่มแก้ดีไปได้จุดหนึ่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย